สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิป ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา ขอบคุณทุกท่านที่กดคนละไลค์ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมที่กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะ อันนี้ผมมาจัด1เซตเซตนี้สำหรับให้ใครที่ชอบไม้ทนแดดนะครับผม กล้วยไม้ป่าแท้ที่ทนแดด ให้ตัวนี้ไปด้วย4หัวนะครับผมให้ตัวสีอันนี้ไปด้วย4หัวคือ เฟิร์นหูช้างนะครับผม เฟิร์นหูช้างนะครับผม เซตนี้ได้1กอ2กอ3กอ4 5 6 6กอนะครับผม3 4กอเล็ก2กอใหญ่เนาะตรงนี้ประมาณกิโลกว่าครับผมแล้วก็เอาตัวนี้ไปด้วย4หัว เอาไปปลูกเป็นวัสดุปลูกได้เลย หรือเอาไปติดต้นไม้เพื่อความสวยงาม นะครับผมติดต้นไม้แบบนี้ผมจะติดแบบนี้เลย เนี่ยผมก็ติดแบบนี้ ติดเพื่อความสวยงามตามต้นไม้นะครับ อันนี้ผมให้ไปฟรีนะแบบนี้ไม่ตายนะครับผมถึงฤดูแล้งเขาจะแห้งแต่เขาก็พักหัวเนาะ เซตนี้ผมปล่อยในราคาแค่800ส่งฟรีช้างน้าวพร้อม เฟิร์นหูช้างสี่หัวนี้ ผมปล่อยแค่ในราคา800 บาทส่งฟรี อันนี้ประมาณกิโลกว่านะฮะยาวมากค่ะ เราต้องต่อกล่องนะฮะ อันนี้เลย800 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ช้างน้าวบวกเฟิร์นหูช้าง1เซตนี้800 บาทส่งฟรี ท่านใดสนใจโทรมา add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 095 941 8988 add ไลน์มาได้เบอร์เดียวนี้เช่นกันที่เบอร์ 095 941 8988 สำหรับเฟิร์นหูช้าง 4 ต้น แล้วก็ช้างน้าวประมาณกิโลกว่านะครับผม โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 สำหรับใครที่ชอบกล้วยไม้ที่ทนแดดกำลังแตกหน่อนะครับผมกล้วยไม้ที่ทนแดดแบบนี้นะครับผมออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทยเอาไปติดต้นไม้ได้เลยหรือใส่กระถางกำลังแตกหน่อพร้อมให้เฟิร์นหูช้างแถมไปเลย4ชุดไอ้4ต้นแบบนี้ เพียง800 บาทส่งฟรี โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 สำหรับเซตนี้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ซื้อสินค้า F สินค้าดูคลิป ถ่ายอะไรผิดพลาดต้องกราบขอโทษด้วยนะครับผมเราเน้นขายนะฮะเราเน้นขายปลูกกล้วยไม้ก็ปลูกเหมือนคล้ายๆกันหมดนะครับผมตรงนี้ จัดจำหน่าย1เซตนี้นะครับผม ช้างน้าวได้ทั้งหมดนี้เลย แล้วก็เฟิร์นหูช้างผมให้ไป4ต้น800 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมดอกช้างน้าวผมแปะไว้หน้าคลิปเลยนะครับผมกดเข้าไปดูดอกสีนั้นได้เลยนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ